ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับยินดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Channel มือใหม่หัดส่องนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ อี พี ที่สิบแปดนะครับ เป็นการพาส่องพระเครื่องนะครับวันนี้หลายๆคนก็สงสัยว่าทำไมเปิดมาวันนี้ ผมลงเย็นลงดึกจังนะครับพอดีวันนี้ติดงานนะครับมาลง มาทำงานที่ โรงเรียน สิงห์บุรีนะครับเป็นงานประกวดพระเครื่องนะครับพอดีเอาโต๊ะมาช่วยเขาลงนะครับ วันนี้ก็มารับหน้าที่จอง โต๊ะนะครับจอง โต๊ะแดงแผงจรยุทธ์นะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่ที่นี่ครับก็ลองทักทายนะครับเผื่อเข้ามาดูพระเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ นี่วันนี้ก็เอามาหกชิ้นนะครับเอาเอามาย่อยๆนะครับเอามา ให้เพื่อนๆพี่ๆเราได้ดูกัน นะครับชิ้นแรกนะครับหลวงพ่อกวยนะครับนี่ มีหลายท่านถามหากันเยอะนะแต่อันนี้จะเป็นหลังหลังยันนะครับเป็น สมเด็จพ่อกวยอ่า เขาเรียกอะไรนะโพโพเก้าอ่าอะไรใบโพเก้าใบอะไรสักอย่าง นะครับ ไม่แพงนะครับท่านใดที่สนใจก็ลองทักมา สอบถามได้นะครับใครที่ สนใจพระเครื่องนะผมก็ขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้ตอนเปิดคลิปนะครับ วันนี้ก็จะลงสั้นๆนะครับไม่ ไม่ยาวมากพอดีจะพักผ่อนนะครับพอดีพรุ่งนี้ต้อง ออกทำงานตั้งแต่เช้านะครับ ปกโพเก้าใบนะครับหลวง พ่อกวย นะครับ ชิ้นนี้ก็ เป็นหลังยันนะครับไม่ใช่พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับตอนนั้นตอนนั้นที่เอามาลงนี่ลงแป๊บเดียวนะครับ เอฟ ซี เราโทรมา สอบถามเลยนะครับปิดอย่างไวเลยนะครับอันนี้แต่เป็นอันนี้ชิ้นนี้จะเป็นหลังยันนะครับสวยเหมือนกันนะครับ ครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็ ลองทักไลน์นะครับมาสอบถามมาพูดคุยได้นะครับว่าเปิดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เปิดไว้ไม่แพงนะครับหลักพัน ครับวันนี้ก็มีพี่ๆของเรานะครับทักมาถามว่าเอ้ยทำไมวันนี้น้องดนนะครับลง ลงคลิปช้าจังนะครับ นี่ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามกันตอนนี้ผู้ติดตามเราก็ ห้าร้อยห้าสิบคนแล้วนะครับ นี่สองชิ้นนี้นี่สองชิ้นแรกนี่ก็จะเป็นท็อปฮิตเลยครับที่ว่า พี่ๆนะครับทักมาถามกันว่า ไปหรือยังนะครับก็อันนี้เป็นชิ้นที่สองครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับปีหนึ่งห้า ครับรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ยังเต็มอยู่นะครับครั้งที่แล้วขายไปจะเป็นเหรียญซึกๆอันนี้ก็ เต็มนะครับใครที่ชอบนะครับก็ลอง อ่าทักมาพูดคุยกันได้นะครับลองทักมาสอบถามราคากันได้ครั้งที่แล้วเห็นมี เอฟ ซี คุณพ่อนะครับทักมา ถามนะครับแต่ว่าไม่ทันนะครับก็ลองดูนะครับว่าชิ้นนี้ทันกันหรือเปล่า นะครับ รู้สึกว่าชิ้นที่แล้วจะขายไปไม่ไม่แพงด้วยนะครับ เป็นเหรียญศึก เนี่ยอันนี้ผมว่า ชัดกว่า อันที่แล้วนะครับ ก็สภาพน่าจะใช้นะครับเนี่ย ท่านใดที่สนใจพระเครื่องครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะครับ ตามที่ขึ้น ไว้ให้ทางด้านล่างนะครับ หรือก็จะแอด คิว อาร์ Code มาก็ได้นะครับ แล้วก็ช่องทางติดต่อสุดท้ายก็เป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใครที่ ต้องการสอบถามพระเครื่องก็ลอง ลองแอดมากันได้นะครับ เอาละครับก็มาต่อกันชิ้นที่สามนะครับ อ่า ชิ้นนี้ ในสายเครื่องรางครับหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะครับ นี่นะครับชิ้นนี้ ถักเชือกนะครับ ปกติเราจะเห็นแต่ ลงรักนะครับ อันนี้ผมก็เห็นสวยดีนะครับ ก็เลยจัดมานะครับ อันนี้ก็ขอแบ่งผู้ใหญ่ใจดีมาอีกแล้วนะครับเนี่ย ครับ สภาพใครที่มาทั้งสายนี้นะครับ ผมว่าต้องต้องไม่พลาดแน่นอน เพราะสายเครื่องรางของเราลงไปนะครับ มียอดเข้าชมนะ โอ้โห หลักพันเลย พันสองพันสามนะ ผมเข้าไปดูล่าสุด นะครับ ก็ มีมาถามสอบถามมาเยอะครับ ตะกรุดก็ปิดกันไปหลายดอกกันเลยทีเดียว นะครับ พวกหมากพวกเบี้ยผมก็ปิดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ ลอง ทักไลน์มาพูดคุยนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ โทรมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เนี่ยดูในกล้องมันอาจจะสีเพี้ยนๆหน่อยเพราะไฟมันก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับ ขออภัยในความมือสั่นนะครับ หลายๆท่านบอกว่า เอ๊ะ ทำไมน้องณดลมือสั่นจัง ต้องขออภัยด้วยนะครับ อย่างนี้ก็เป็นร่องรอยของแบบการเอาวางที่ตลาดนะ คนจับถูไปถูมานะครับ ก็ เป็นรอยอย่างนี้นะครับ ธรรมชาติ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ สองชิ้น สองชิ้นเลยนะครับ อันนี้เรามีด้วยกันทั้งหมดแค่หกชิ้นนะครับ นี่เอามา แก้ขัดกันไปก่อนนะครับ นี่หลวงพ่อเงิน เอ้ยเต่าพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินติดงานที่สองจังหวัดลพบุรีนะครับ นี่ยังไม่ไปนะครับ มีคนมาถามแต่ว่ายังไม่มีเจ้าของตัวจริงนะครับมา เนี่ย นี่ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เจ้าของผมไปซื้อมา เอ้ยไป หิ้วเจ้าของเข้ามาครับเนี่ย เขาเขาบอกว่า เขาเจ้าของเก่าเขาเลี่ยมทองมานะครับ ชิ้นนี้ เขาแกะทองไปขายนะครับ เหลือพระไว้ให้ผม หิ้วต่อนะครับ หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้า อ่าคลิปที่แล้วนะครับที่ว่าลง ลูกอมเมกสิทธิ์ไปนะครับเป็นเครื่องรางนะครับอ่า กับร้ายกายดีนะครับเครื่องรางของเรา นะครับก็ยังไม่มีใครโทรมาสอบถามราคานะครับเผื่อใครที่ อ่าชมแล้วก็คิดว่าเอ้ยน้องปิดไปแล้วก็ยังไม่ปิดนะครับตอนนี้ยังอยู่นะครับ คมๆเลยนะครับเนี่ย ก็มือสั่นอีกแล้วนะครับขออภัย นี่เป็น เลี่ยมเจ้าของเก่าเขาเลี่ยมทองมานะครับชิ้นเนี้ย เดี๋ยวเอาลูกอมเมกสิทธิ์มาให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ยังอยู่นะครับ เป็นเนื้อที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะครับเนี่ย นี่เห็นเงาสะท้อนผมเลยนะครับเนี่ย วันนี้กล้องก็จะมัวๆหน่อยนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนี่ย ยังอยู่นะครับเม็ดนี้เดี๋ยวผมวางไว้ตรงกลาง ต่อไปเป็นหลวงพ่อไปนะครับสายเหนียวนะครับนี่ ชิ้นนี้ชิ้นที่สองนะครับชิ้นแรกซื้อมา สภาพมันช้ำครับ อ่ายังไม่มีท่านใดมาซื้ออ่า นี่ ผมว่าวันนี้หลวงพ่อไปนี้น่าจะเป็น ไฮไลท์ของเรานะครับเนี่ยที่จะไปชิ้นแรกนะครับ ครับผมเดี๋ยวลองใช้กล้องส่องดูนะครับเนื้อหา วันนี้ผมเอาโคมไฟมาชิ้นเดียวนะครับมาเอามาอันเดียว เลยเหมือนจะไม่ค่อยสว่าง ก็ท่านใดที่บอกว่าผมมือสั่นนะครับก็ลองสต็อปคลิปดูนะครับดูตรงที่ ภาพมันชัดๆนะครับดูนิ่งๆกันไปเลยเนี่ยมือผมสั่นอีกแล้วเนี่ย ก็พรุ่งนี้นะครับเชิญชวนนะครับมีงานประกวดที่ โรงเรียนสิงห์บุรีนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี นะครับก็ลองทักมาพูดคุยกันได้นะครับว่าเออมาเจอหน้ากันมาคุยพูดคุยกันได้นะครับ เจอกันได้ที่งานนะครับพรุ่งนี้ ผมก็ไป standby ตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับเพราะเป็นทีมงานโต๊ะ นะครับ นี่ อ่าต่อมาชิ้นสุดท้ายนะครับเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร
ท้าวกุเวร
อ๋อเป็นเขาเรียกว่าอ่าเท้า กุ เท้ากุเวท
ท้าวกุเวร
อ๋อเท้าเท้ากุเวน
เทพเจ้าความรวดเร็ว
อ๋อเท้าเท้ากุเวนเทพเจ้าแห่งความอะไรนะพี่
แห่งความสำเร็จ
อ๋อแห่งความสำเร็จท้าว
แห่งโชคลาภ
ครับท้าวกุเวรเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและโชคลาภนะครับ นี่นี่ก็มานอนกับ พี่โอนครสวรรค์นะครับนี่ผู้ใหญ่ใจดีของเรา นะครับ หลายๆท่านน่าจะน่าจะรู้จักนะครับในช่องของคุณพ่อนะครับตั๋วเซียน Channel นะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี ก็น่าจะ คุ้นหน้าคุ้นตากัน นะครับ พอดีได้มาแล้วแล้วลืมนะครับพอดีเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยจดจำนะครับ ก็เปิดไว้ราคาไม่แพงนะครับท่านใดที่สนใจก็ ลอง โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ แต่ละ อี พี นี้ก็ยังไม่มีชิ้นไหนที่เคยปิดหมดสักทีนะครับก็ ลองโทรมาสอบถามได้นะครับเผื่อชิ้นนั้นยังไม่ปิดนะครับหลายๆท่านทักมานะครับก็น้ององค์นั้นปิดยังองค์นี้ปิดยังก็ ยังไม่ปิดนะครับมีบางชิ้นก็ยังไม่ปิดนะครับบางชิ้นก็ปิดไปแล้ว อย่างวันนี้ก็สีผึ้งนะครับผมตีหลวงพ่อทาบก็มีคนทักมา ถามถามกันเยอะนะครับถามกันเยอะแต่ว่ายังไม่ไปนะครับ ไม่รู้ว่าเนื่องจากอะไรนะครับเปิดราคาไม่แรงนะครับ ท้าวกุเวรเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ภาพมันเบลอหรือเปล่านะ วันนี้เราก็มีมาทั้งหมดนะครับ อ่าหกชิ้นนะครับแถมแถมลูกอมเมกะสิทธิ์ไปหนึ่งชิ้นนะครับนี่วันนี้เป็นเจ็ดนะครับ นี่แล้วก็อ่าอีกชิ้นหนึ่งก็แล้วกันครับเป็นไฮไลท์ของคลิปที่แล้วนะครับเป็นหลวงปู่ศุขนะครับนี่ ยังยังไม่ปิดนะครับเนี่ยมีมาถามแต่ราคายังไม่โดนนะครับก็ลองทักมาสอบถามกันนะครับเปิดไม่แพงนะครับเปิดไม่แพงแต่ราคาไม่โดนนะต่อมาไม่โดนนะครับ ผมจะไม่ส่องแล้วให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าอันนี้นะครับคลิปที่สอง นะครับวันนี้ก็ได้หลายชิ้นนะครับเดินงานใครที่สนใจพระเครื่องนะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับหรือจะแอด คิว อาร์ Code ตอนต้นคลิปก็ได้นะครับนี่เต่าติดที่สองก็ยังอยู่นะครับนี่เต่า ผมก็ไม่ส่องให้ดูนะครับเอามาวางไว้ล่อหน้าเออล่อตาล่อใจนะครับ ครับ ผมไม่ส่องเหมือนกันครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับคลิปนี้น่าจะไม่ถึง สิบสอง สิบสาม นาทีมั้งครับเนี่ยมากันไวๆนะเพราะว่าต้องรีบพักผ่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ